วันนี้เราฝึกอบรมหลักสูตรการใช้สามล้อเครื่อง EV นะสามล้อเครื่อง EV หรือว่ารถไฟฟ้า บรรทุก ส่วนบุคคลนะครับ วันนี้ฝึกการตรวจเช็ครถ ผ่านระบบแอปพลิเคชัน ตรวจเช็คตามรายการเลย
เราต้องเดินตรวจรอบ ตามหัวข้อ หกแปดเก้าสี่ศูนย์ หกแปดเก้าสี่ศูนย์
การฝึกควบคุมรถในสถานการณ์จำกัด นะครับ การมองข้ามไหล่การมองกระจกการมองข้ามไหล่การควบคุมรถ การอ่านวงเลี้ยว
อันนี้ซ้อมอันนี้ซ้อม อันนี้ซ้อมก่อน
เราฝึกกันท่ามกลางสายฝน
อาจารย์ช่วยพิจารณาหน่อยครับ เป็นไงครับ
ไม่ผ่านครับไม่ผ่านไม่ผ่าน ไม่ผ่านครับ
อันนี้ซ้อมครับอาจารย์
เอาไปฐานนี้ต่อไปเลย ถอยหลังแล้วโยกออกเลยถ้าสายห่างแบบนี้ไม่ผ่านนะ ตัวรถต้องอยู่ในช่อง อ่านวงเลี้ยวให้ถูกจุดหมุนรถคืออะไร อ่า อ้าวยอมเสียสามคะแนน ยอมเสียสามแต้มโอเค โอเค ไปเลย เราต้องมองกระจกหลังด้วยนะเวลาตีวงเลี้ยวอ่ะตีวงโค้งอ่ะ เราต้องมองกระจกหลังแล้วก็เผื่อหน้าเผื่อวงเลี้ยวหน้า เผื่อวงเลี้ยวหน้าด้วยเนี่ยพอท้ายเปิดห่างปุ๊บหน้าจะไม่พ้น โอเคเนี่ย เนี่ย เราต้องมองหน้าแล้วเผื่อหลังด้วยมองกระจกหลังเวลาเข้าโค้งทุกครั้งอ่ะ
อันนี้ซ้อมซ้อม